แดดร่มลมตกมื้อนี้ได้ยินข่าวว่ามีมหกรรมของดีชายแดนใต้ ยายตาน้อยก็เลยชวนพ่อใหญ่สมหมายกับน้องข้าวตังมาเที่ยวงานงานนี้ เพิ่นก็จัดงานนี้อยู่ราชภัฏอุดรธานี มาถึงสถานที่แล้วก็ฟ้าวย่างวับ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 ขึ้นบนบันไดไปชั้นสอง ขึ้นมาบนชั้นสองก็เปิดประตูอ้าอ้าเข้าไปในงาน เออเฮ้อสะออนสะออน เข้ามาข้างในเพิ่นก็จะจัดเป็นโซนๆไว้เฮาจะเลี้ยวมาทางขวามือก็จะเป็นพวกของอยู่ของกิน อุ้ย หลากหลายเป็นตาสะออน โอ้ย จักสิกินอิหยังดีเนาะ หลายคักขนาด เอาๆตอนนี้ก็เดินชมงานไปก่อน คันมาโซนทางนี้สาวน้อยที่มากับข่อย เจอของโปรดแล้วแล้วก็เดินลิ่วลิ่วลิ่วเข้าไป อันนี้ล่ะคือแนวน้องข้าวตังมักที่สุด
ยายยายขอเอาอันนี้เด้อ
กินอันนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ตามสบายน้องข้าวตัง ติดกับร้านซูชิไก่ที่ย่างแล้วก็ห้อยโอนโตนเอ็นเตนเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
คันมองผ่านเลยไปนั่นก็โอ้ย เห็นว่าเป็นกระป๋องกระป๋องอยู่นั่นน่ะโอ้ยอยากแท้น้อนั่นมันก็คือหมูหยองหมูหยอง อยากเด้อยากเด้ว่าซั่นยายตาน้อยว่า มองหน้ามองหลังเดี๋ยวจะเอาจัดจักชุดอยู่พอเฮาออกจากโซนของกินมาเฮาก็จะพามาชมความงาม หลากหลายเครื่องประดับ เครื่องประดับเหล่านี้งามๆผู้ใดต้องการแบบใดก็เลือกหาเอาโลดเด้อค่ะเด้อส่วนตาไม้กับน้องข้าวตังก็เดินเลาะชมความงามกันไป เอาบัดนี้ก็ชมความงาม ความสวยความงามของเครื่องประดับ ถ้าถูกใจอยากได้ก็ยกมือฉายไฟเด้อค่ะเด้อพี่น้องเฮานอกจากจะเป็นเพชรเป็นพลอยแล้ว มาโซนทางนี้ก็จะเป็นกระเป๋า จะเป็นกระเป๋าที่สานด้วยหญ้าลิเภาแล้วก็พวกไม้ไผ่โอ้ยมองแล้วมีแต่อันงามๆสวยงามละล้านตา เอาหมู่เฮาเดินชมความงามกันก่อนเนาะ ข้ามจากโซนความสวยความงามมาก็จะเป็นพวกโซนผลไม้ ผลไม้ก็จะมีหลายชนิดน่ากินทั้งนั้นปะติโธผลไม้หลายคักบ่ว่าจะเป็นองุ่นหรือว่าส้มโอ้ย มีหลากหลายสายพันธุ์น่ากินทั้งนั้น พี่น้องเฮาเลือกเอาเลือกเอามักแบบใดนะใส่กล่องไว้พร้อมทานก็มี หรือเอาแบบที่ยังบ่พร้อมทานมากินบ้านเฮาก็ได้ผ่านจากโซนของกินต่างๆมาแล้วเฮาก็จะพาไปหาเบิ่งเสื้อผ้าสวยๆงามๆหาเสื้อผ้างามๆใส่ได้แล้วเฮาก็จะกลับบ้านเท่านั้นตัวบัดนี้การเที่ยวชมมหกรรมของดีชายแดนใต้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าจ้า